เอาเลยครับสวัสดีน้องทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้พี่อยู่ในเกม All Star Tower Defense อีกแล้วนะครับผม วันนี้พี่ก็จะมา สรุปอัปเดตแล้วก็แจกโค้ดนะผมวันนี้นะครับ วันนี้ก็ All Star ก็มีอัปเดตใหญ่เรียบร้อยแล้วเนาะ โอเค ก่อนที่จะไปรับชมกันนะผมก็ อย่างแรกเลยก็คือฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ช่องพี่ด้วยแล้วกันนะผม เดี๋ยวเราจะมาแจกโค้ดกันก่อนเลยแล้วกันนะ โอเคนะทุกคน เดี๋ยวโค้ดตอนนี้มีน่าจะมีประมาณ2โค้ดหรือไม่ก็3โค้ดนี่แหละ น่าจะไม่มั่นใจครับผม แต่โค้ดเนี่ยที่พี่จะกำลังจะให้เนี่ยคือมันต้องเรียกว่ารอเวลาด้วยนะทุกคน คือเวลาในการที่จะเราต้อง on ในเกมนะ คือถ้าเราใส่ไปเนี่ยมันจะใส่ไม่ได้นะ ถ้าเราไม่ได้ on ในเกมไว้นะผม ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะเราถึงจะมาสามารถใส่โค้ดได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเรามาแจกโค้ดเลยว่ามีโค้ดอะไรบ้างนะโอเคครับโค้ดแรกเลยก็คือนี่นะครับผม นาวีเอ็กเฟมนะเดี๋ยวเราใส่โค้ดกันนะผม นี่ครับ นี่ครับผมได้50 Stardust นะผม นะโค้ดนี้นะผม นาวีเอ็กเฟมนะ โค้ดนี่นะโค้ดนี้นะผมได้50 Stardust นะ เดี๋ยวโค้ดแรกนะผม ต้องรอเวลานะผมถ้าใครใส่ไม่ได้เราต้องรอเวลานะครับในการใส่โค้ดนะ โอเคโค้ดต่อไปเลยก็คือนี่ครับผม sorry for update นะนี่200 Stardust ครับผม ซึ่งได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ200 Stardust ผมนี่ครับโค้ดนี้นะ200 Stardust นะครับ ก็รวมๆแล้วก็ได้ประมาณ250 Stardust นะ แต่ทุกคนต้องรอด้วยนะรอเวลาในการ on เกมด้วยนะ on ในครบชั่วโมงแล้วถึงจะใส่โค้ดได้นะครับผม โอเคนะ มาในการ2โค้ดนะผม210 Stardust นะครับ โอเคต่อไปเลยก็คือเดี๋ยวเรามาสรุปอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ ก็มีตัวอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะครับผม ก็อย่างแรกเลยก็คือตู้ใหม่ครับผม เป็นตู้ของคิริโตะครับผมกับโบอานะผม นี่คือตู้ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะ ก็เป็นคิริโตะ7ดาวโบอา6ดาวนะครับผม นี่2ตัวที่เข้ามาใหม่ในตู้นะครับ แล้วก็ตู้ที่เข้ามา ไหนวะเดี๋ยว ก็มีตู้ rerun ก็คือมี เมเดียดัส แล้วก็ตู้ทันจิโร่นะครับผม โอเค นี่ก็น่าจะหมดแล้ว แล้วก็มีตัวละครใหม่อีกครับผม อันนี้อยู่ในตู้ Z นะครับผม เป็นตัวจาก Sword Art Online เหมือนกันนะผม เป็นน่าจะเป็นตัวบอสอะไรชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้นะผม ใครรู้ก็บอกได้นะ เป็นชื่อแอดมินนะ น้องคนนี้นะ อยู่ในตู้ Z นะครับผมสุ่มได้นะ แล้วก็อีกตัวนึงก็คือโบลอส7ดาวนั่นเองนะครับ แต่ว่าพี่ยังไม่ได้ทำนะตอนนี้ ซึ่งวิธีการ evo โบลอสเนี่ย เราต้องไปลงที่ไอเซนนะครับ ลงไอเซนนะเพื่อการหาของพวกนี้น่าจะอยู่ที่ไอเซนนะครับ แค่นั้นแหละ ไม่น่าจะมีอะไรละเนี่ยผมเราต่อไปที่ไอเซนกันดีกว่าเนี่ย วิธีการทำโบลอสนะ นี่ตรงนี้ นี่ครับผม นี่แล้วเอาที่ Evo Boros ตรงนี้นะผมจากแบบคล้ายๆของไอเซนเลยนะนั่นแหละใช่เหมือนกันนะครับ โอเคแล้วก็มี raid มาใหม่เป็น raid ของคิโตะนะครับผม ไอคิโตะเดี๋ยวเราไปดูกันนะผม raid ใหม่คิโตะก็รวมๆแล้วโค้ดเนี่ยได้210 Stardust ก็สามารถเอาไปสุ่มได้เลยนะ ค่อนข้างเยอะนะแจกเยอะเหมือนกันนะผม200 Stardust แล้วก็นี่ผม raid ใหม่ครับผมเดี๋ยวของเต็มนะ โอเค นี้ครับผม raid ใหม่ครับนี่ครับ ดู raid ครับผมนี่ครับ raid ใหม่นะ นี่ครับผม raid ใหม่ครับดู raid นะครับผมนี่คือ raid ใหม่นะสามารถเข้าไปเล่นก็ได้เลยเอาไว้ทำแบบคิโตะ7ดาวนะครับผมตัวนี้คือ raid ใหม่ โอเคแล้วก็มีอะไรอีกไหม ตัวละครก็เดี๋ยวรอดูใหม่นะเพราะว่าไม่รู้ว่าตัวละครใหม่จะเข้ามาอีกไหมนะครับ โอเคนะแล้วก็มีอะไรอีก โอเคโค้ดก็น่าจะมีแค่โค้ด2โค้ดนะแล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนว่ามีโค้ดอีกโค้ดหนึ่งหรือเปล่า เดี๋ยวขอลองโค้ดอีกโค้ดหนึ่งนะว่าจะใส่ได้หรือเปล่านะ โอเคตอนนี้โค้ดนี้ใส่ไม่ได้นะอันนี้ไม่ใช่ผมน่าจะมีตอนนี้แค่มีน่าจะมีแค่2โค้ดนะตอนนี้นะครับผม ก็ประมาณนี้การสำหรับการสรุปเดตแล้วก็แจกโค้ดในวันนี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์ติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วกันนะครับผม โอเคนะ ไปแล้วเจอกัน live stream หน้าคลิปหน้าครับผมไว้เจอกันจ้าไปแล้ว bye ครับ